ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะการ นะฮะ เอากุญแจนะครับ เข้าไปในห่วงอันนี้นะฮะโดยที่ไม่ต้องง้างนะฮะ ดูนะฮะเอาหลอดนะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ ดันเข้าอย่างนี้เลยฮะ ไม่ได้สุดเลยโอ้นี่ฮะ นี่ฮะไม่ต้องง้างนะฮะ ดึงมานิดนึงฮะเอามือมาช่วยหน่อยฮะ เอามือมาช่วยหน่อยเป็นคนเอามือเป็นคนดันเข้าครับ แต่ว่า อันนี้เอานี่ฮะดัน ดึงครับดันครับ เอ้าใส่ลายนอนสิครับ ใส่เข้าไปครับโอเค เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ดันอย่างเงี้ย เราต้องใช้ เล็บ เลยนะฮะง่ายมาก นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปกับกุญแจ นะครับของเรา แป๊บอันนี้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ โอเคฮะ